ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามภารกิจการค้นหาผู้ประสบภัยเรือหลวงสุโขทัยนะครับที่ตอนนี้ก็มีการค้นหาเข้าสู่วันที่เก้าแล้วนะครับสำหรับภารกิจการค้นหาผู้ประสบภัยล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่ได้พบร่างของผู้ประสบภัยอีกสองร่างแล้วซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นไปไปตามแนวทางการปฏิบัติภารกิจนะครับของหน่วยงานราชการต่างๆเดี๋ยวช่วงนี้ไปติดตามรายละเอียดได้จากคุณสุรชัยส้มเกลี้ยงนะครับรายงานมาจากจังหวัดชุมพรครับเชิญครับ
ครับขอบคุณครับวันนี้เป็นวันที่เก้าแล้วนะครับสำหรับภารกิจการค้นหาลูกเรือรบหลวงสุโขทัยที่สละเรือใหญ่ในพื้นที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และเป็นพื้นที่รอยต่อกับจังหวัดชุมพรครับในส่วนจังหวัดชุมพรมีการตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ขึ้นและภารกิจในการค้นหาตั้งแต่วันที่เกิดเหตุจนถึงวันนี้ครับวันนี้ครับจะไปพูดคุยทางด้านของท่านคงศักดิ์คงปานหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดชุมพรในฐานะศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดชุมพรครับสวัสดีครับหัวหน้าครับ
สวัสดีครับ
ครับก่อนอื่นอยากหัวหน้าได้เล่าให้ฟังถึงภารกิจของในพื้นที่จังหวัดชุมพรหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยเรามีการวางภารกิจอย่างไรบ้างครับ
ครับสำหรับจังหวัดชุมพรโดยศูนย์บัญชาการป้องกันศูนย์บัญชาการเหตุการณ์
ครับ
กรณีเรือหลวงสุโขทัย
ครับ
สละเรือใหญ่นะครับก็จังหวัดได้รับแนวทางปฏิบัติจากศูนย์บัญชาการใหญ่ของกองทัพเรือนะครับก็คือจังหวัดชุมพรเนี่ยนะครับ
อืม ครับ ครับ
ได้แจ้ง ให้อำเภอทุกอำเภอในพื้นที่
อืม
ติดริมทะเลหกอำเภอตรงเนี้ย ให้ให้การช่วยเหลือประชาชน
อืม
ให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยและค้นหาร่างผู้เสียชีวิตตรงนี้โดยโดยมอบหมายให้อำเภอจัดกำลังพล
ครับ ครับ
ที่อยู่ในพื้นที่ทั้งหมด
อ
ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐ
ื ม
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็ มูลนิธิอาสาสมัครภาคเอกชน
ครับ อืม
ในการดำเนินการ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยและค้นหาผู้ประสบภัยอย่างต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับ
ประเด็นที่สองก็คือแจ้งหน่วยงานทุกหน่วย
อืม
ที่ขึ้นตรงกับศรชลหรือกองทัพเรือตรงนี้ให้เตรียมเครื่องมืออุปกรณ์
ครับ
และก็กำลังพลในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยค้นหาทั้งภาคพื้นดินและในทะเลโดยดำเนินการอย่างต่อเนื่องมาตลอดนะครับตรงนี้เป็นเป็นเป็นแนวทางของศูนย์บัญชาการและที่ประเด็นสำคัญทุกหน่วยจะต้องร่วมประชุม
อืม ครับ
เพื่อวิเคราะห์สถานการณ์และประเมินสถานการณ์ทุกเช้าเวลา แปดจุดศูนย์ น ณ ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดชุมพรนะครับนี่คือประเด็นประเด็น
ครับ
ที่ดำเนินการอยู่
ครับ ครับผลภารกิจที่ผ่านมาครับเป็นไงบ้างหัวหน้าครับเราสามารถจะค้นพบผู้สูญหายได้มากน้อยแค่ไหนครับ
นะครับสำหรับจังหวัดชุมพรเนี่ย ได้ดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบภัยและค้นหาตอนนี้ที่ที่ที่เราพบส่วน ช่วงแรกๆนะครับก็จะเป็น
อืม
อุปกรณ์ในการช่วยชีวิตและก็ชูชีพและอุปกรณ์อื่นอีกมากมายซึ่งตอนนี้
ครับ อืม
ทางศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดชุมพรได้รวบรวมและเก็บไว้ที่มทบสี่สิบสี่นะครับสำหรับร่างผู้เสียชีวิตหรือผู้ประสบภัยตรงนี้ ทางจังหวัดชุมพร ซึ่งเป็นพื้นที่หนึ่งที่ได้พบผู้ประสบภัยก็หลายรายนะครับแต่จริงๆที่ขึ้นที่จังหวัดชุมพรจริงๆที่นำส่งศูนย์บัญชาการใหญ่ก็คือกองทัพเรือที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยจำนวนสาม
อืม
สามร่างนะครับตรงนี้นะครับส่วน
อืม ครับ
อุปกรณ์อื่นๆตอนนี้ก็คือเป็นประเด็นรองที่ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จะนำส่งให้กับศูนย์บัญชาการใหญ่ก็ของทัพของทัพเรืออีกต่อไปครับตรงนี้ครับ
ครับ ทราบวันนี้มีมีการพบร่างสองร่างในพื้นที่จังหวัดชุมพรใช่ไหมครับ
ครับวันนี้ได้ได้ได้พบร่างผู้ประสบภัยนะครับจำนวนสองร่างซึ่งตอนนี้ทางศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดชุมพรได้นำเรือของศูนย์ป้องกันและปราบปรามประมงทะเลชุมพร
ครับ ครับ
นำร่างผู้เสียชีวิตทั้งสองราย
อืม
นำส่งกับศูนย์บัญชาการใหญ่ที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งจังหวัดได้ดำเนินการเป็นรอบที่สองโดยโดยจังหวัดได้ดำเนินการให้สมพระเกียรติกับที่เขาเป็น เจ้าหน้าที่และก็ปฏิบัติหน้าที่ ในขณะนี้ครับ
ครับวันนี้ครับเรายังหาผู้สูญหายไม่ครบนะครับท่านครับ ภารกิจต่อไปของศูนย์บัญชาการยังดำเนินการต่อไปยังไงครับ
นะครับสำหรับศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดชุมพรตรงนี้ได้สั่งการให้ทุกหน่วย
อืม
ที่ขึ้นตรงกับจังหวัดชุมพรเตรียมความพร้อมและก็ติดตาม
ครับ
ค้นหาผู้ประสบภัยอย่างต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจนกว่า
ครับ
ศูนย์บัญชาการใหญ่ที่อำเภอบางสะพานประจวบคีรีขันธ์สั่งยุตินะครับเพราะเราตรงนี้
อืม
ผู้ประสบภัยทั้งหมดยังไม่ไม่ครบตามจำนวนที่สูญหายนะครับจังหวัดก็ต้องดำเนินการ
อืม
ต่อเนื่องตลอดไปจนกว่าที่ศูนย์บัญชาการใหญ่จะได้ผู้ประสบภัยครบทุกรายและก็สั่งยุติการค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยครับ
อืม ครับแน่นอนเวลาผ่านมาหลายวันอย่างนี้ครับเก้าวันแล้วเรื่องของสภาพกำลังก็ดีเครื่องไม้เครื่องมือก็ดีเรามีความพร้อมขนาดไหนครับ
นะครับสำหรับ จังหวัดชุมพรเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือเราจะแบ่งเป็นสองประเด็น
ครับ
นะครับประเด็นแรกก็คือเรื่องเรือ ซึ่งใช้ในการค้นหาและก็ช่วยเหลือผู้ประสบภัยตรงนี้ จังหวัดชุมพรก็มีมากพอสมควรที่จะใช้ในการให้ความช่วยเหลือนะครับแต่ว่าประเด็นที่เราเราล่าช้าตรงนี้ก็คือเนื่องจากช่วงแรกเนี่ยคลื่นลมมันแรงเรือของจังหวัดชุมพรซึ่งเป็นเรือขนาดกลางขนาดเล็ก
อืม ครับ
ของหน่วยงานต่างๆรวมถึงชาวประมงด้วยตรงนี้ไม่สามารถออกไป นอกพื้นที่ระยะไกลไปได้ตรงนี้ก็เลยช้าไปนิดหนึ่งนะครับในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยแต่ว่าเราทำอย่างต่อเนื่องคือเฝ้ารออยู่ทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับส่วนประเด็นที่สองเครื่องมือ
อืม ครับ ครับ
เครื่องเครื่องมืออุปกรณ์ที่ใช้สำหรับหน่วยกู้ภัยหน่วยค้นหาตรงนี้ทางจังหวัดชุมพรซึ่งเคยมีประจำเรือประจำหน่วยแต่ว่ามันเสื่อมสภาพเพราะไม่ได้ใช้นานใช้งานมานานพอสมควรนะครับตรงนี้ก็ทางจังหวัดพยายามที่จะขอสนับสนุนมาเพราะว่าเครื่องมืออุปกรณ์ประจำตัวหน่วยกู้ภัยทั้งหมดเนี่ย
ครับ อืม
เรามีจำกัดและก็มีน้อย
ครับ
นะครับตรงนี้ซึ่งเป็นประเด็นหนึ่งที่มีความสำคัญ สำหรับจังหวัดชุมพรที่จะให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยและค้นหาผู้ประสบภัยตรงนี้ครับ
ครับสุดท้ายครับท่านหัวหน้าครับวันนี้เนี่ยหลังจากเกิดเหตุจังหวัดชุมพรได้รับคำชื่นชมเป็นอย่างมากโดยเฉพาะการผลึกกำลังกันทั้งภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนอยากให้ท่านได้ฝากถึงพี่น้องประชาชนรวมถึงญาติของผู้ประสบภัยที่ยังไม่เจอร่างของลูกเรือสุโขทัยนะครับ เชิญหัวหน้าครับ
นะครับสำหรับศูนย์บัญชาการจังหวัดชุมพรนะครับตอนนี้ก็คือได้สั่งให้ทุกหน่วยไม่ไม่ว่าที่ขึ้นตรงจากกองทัพเรือหรือหน่วยในพื้นที่อำเภอ ท้องถิ่นและมูลนิธิองค์กร ภาคเอกชนทุกหน่วยรวมถึงหน่วยงานของรัฐที่ขึ้นตรงกับศรชลของจังหวัดชุมพร
ครับ
ก็ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย อย่างต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีการเตรียมความพร้อมอยู่ตลอดเวลานะครับตอนนี้นะครับไม่ไม่ได้ละไม่หรือว่าเลิกปฏิบัติจากภารกิจนี้ภารกิจของจังหวัดชุมพรตรงนี้ต้องดำเนินการจนกว่าจะมีผู้ประสบภัยครบตามจำนวนที่สูญหายนะครับตรงนี้ก็ก็อยากจะฝาก หน่วยงาน
ครับ
ทุกหน่วยนะครับที่ร่วมในการประสานงานความร่วมมือในการให้ความช่วยเหลือ
ครับ
ผู้ประสบภัยและก็ค้นหาผู้ประสบภัยของกรณีเรือเรือหลวงสุโขทัยตรงนี้ให้ดำเนินการต่อเนื่องและจน สั่งให้ศูนย์บัญชาการ จังหวัดชุมพรสั่งยุติเมื่อเหตุการณ์เข้าภาวะปกตินะครับสำหรับ จังหวัดชุมพรนะครับโดยศูนย์บัญชาการนี้ขอฝาก ถึงพี่น้อง ญาติของผู้ประสบภัยทั้งหมดนะครับเรา ชาวจังหวัดชุมพรนะครับยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือ และ ให้การสนับสนุน กับ ทุกทุกคนที่ประสบภัยนะครับไม่มีคำว่าละทิ้งหรือว่า เลิกภารกิจนะครับตรงนี้จังหวัดชุมพรยืนยันเลยว่าจะให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยและค้นหาผู้ประสบภัยจนฝ่าจะพบผู้ประสบภัยครบตามจำนวนที่ที่สูญหายนะครับตรงนี้ก็ก็ฝากถึงญาติพี่น้องผู้ประสบภัยทุกคนด้วยนะครับและฝากถึงพี่น้องประชาชนว่าจังหวัดชุมพร ให้การสนับสนุนอย่างเต็มกำลังและความสามารถที่มีอยู่ครับ
ครับและช่วงข่าวเด่นประเด็นใต้ในวันนี้นะครับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านคงศักดิ์คงปานหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดชุมพรในฐานะของศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดชุมพรได้เกียรติมาให้ข้อมูลครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับและ NBT เซาของเรายังคงเกาะติดภารกิจการค้นหาลูกเรือรบหลวงสุโขทัยอย่างต่อเนื่องครับช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ขอบคุณพี่บ่าวเกลี้ยงนะครับคุณสุรชัยส้มเกลี้ยงนะครับรายงานสดมาจากจังหวัดชุมพรอย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของการปฏิบัติการค้นหาร่างของลูกเรือหลวงสุโขทัยก็ยังคงต้องดำเนินต่อไปนะครับก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานรวมถึงญาติของผู้ที่
ครับ
ยังสูญหายนะ
อืม
อาจจะมีข่าวดีก็ได้ใครจะไปรู้นะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ชาวไทยทุกคนเป็นกำลังใจให้กับทุกภาคส่วนนะครับที่จะร่วมปฏิบัติการในการค้นหาลูกเรือหลวงสุโขทัยครั้งนี้นะครับ
ครับ